สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซ่บค่ะ มาค่ะวันนี้นะคะเหมยก็ได้เมนูไข่ฮ้างฮังค่ะพี่น้องหรือว่าไข่ลูกเป็ดเวียดนามด้วยจ้ะใครที่อยากกินไข่งามๆแบบนี้นะคะ ก็ไปสั่งที่ช่องพี่แพทนะคะ ใต้คลิปเดี๋ยวเหมยจะปักลิงก์ไว้นะคะ ช่องกินกับแพทค่ะพี่น้องนี่โอ้โห กินกับน้ำจิ้มข่าด้วยจ้ะ มา ขาดไม่ได้กระเทียมโทน ของเหมยเองค่ะพี่น้อง เม็ดใหญ่ๆเลย มาค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าระยะที่เท่าไหร่น่าจะสามแล้วมั้งพี่น้องมันมาแบบเป็นตัวแล้วอะ นี่ไข่แดงกับไข่ด้าน มันก็จะแยกกันอย่างนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นระยะที่สองนะคะกินง่ายเนาะ ไข่แดงแบบนี้เลยค่ะ ใส่กับน้ำจิ้ม ซีฟู้ด กลิ่นหอมมาก มาค่ะพี่น้อง อืม อร่อยค่ะพี่น้อง ไข่มันมันๆด้วยจ้ะ หลายคนถามว่ามันมีกลิ่นคาวไหม มันก็เป็นกลิ่นไข่เป็ดนะคะพี่น้อง เป็นไข่ด้าน <coughs> มันจะมัน มันจะแข็งๆหนึบๆหน่อย อืม ผักแพรวสวยมาก ที่ปลูกอยู่หลังบ้านนะคะ สวยมากค่ะทุกคน นี่ มาเป็นขนแล้ว ขนเป็นขนอ่อนๆด้วยจ้ะหลายคนถามว่ามันหยำง่ายไหม มันเป็นขนอ่อนค่ะพี่น้องใครจะกินลูกละคำเลยก็ได้นะคะ ทำไมเขากินแบบนี้นะคะ คำขนาดแบบพอดีเนาะ อืม ไข่แดง ใครที่ ไม่ชอบกินแบบนี้ก็คือไม่ต้องกินนะคะพี่น้องนี่ ใจไม่แข็งพอเนาะ <laughs> แบบนี้เลย เป็นปากเป็นตัวแล้วนะคะ คนมันกินง่ายนะคะทุกคน มาแบบเป็นตัวอย่างนี้เลย อร่อย ไข่ขาว ชอบกินตรงไข่แดงมากกว่าไข่ด้านนะคะพี่น้อง มันจะมันๆเนาะ ลืมแตงไปเลย <laughs> แซ่บแห้งจ้ะ ตอนนี้สามฟองก็คือเริ่มอิ่มละ กินอย่างเดียวค่ะพี่น้อง อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาแถมมาให้เลยนะ คือดี ไม่ต้องตำเองเลย รอบนี้มาเป็นตัวหมดเลย ระยะฟักแล้วนะคะ ใส่กระเทียมโทนลงไปด้วย อิ่มค่ะพี่น้องกินไข่อะ มันอิ่มไวมาก อืม อืม ใครที่กินไม่เป็นก็เอาระยะแรกก็ได้นะคะอืม นี่ค่ะ แบบนี้จะกินง่าย ยังมีไข่ขาวล้อมรอบ โอเคค่ะพี่น้อง อิ่มอีหลีค่ะพี่น้องกินเยอะบ่ได้เนาะตั้งแต่ท้องนะคะ ใครที่อยากกินนะคะไปที่ช่องของพี่แพทกินกับแพทเด้อจ้ะ ได้ไข่ลูกแซ่บๆแบบนี้เลยเนาะสำหรับวันนี้เหมยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ